สำหรับการส่งภาพนะคะที่จะไปขายที่ Miricanvas นะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าล็อกอินนะคะ ก็จะเป็น Design Hub นะคะ ตัวนี้สำหรับคนที่ทำภาพส่งขายนะคะ ไม่ใช่เป็นหน้าเว็บที่ใช้งานโปรแกรมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่สมัครขายภาพหรือว่าของตกแต่งต่างๆที่ Miricanvas นะคะ เพื่อส่งขายนะ พอเข้ามานะคะก็สามารถล็อกอินนะคะ ก็คือเราสมัครไว้แล้วนะคะ ก็ล็อกอินอีเมลแล้วก็ password เข้าไปนะคะ เมื่อเข้ามาในตัว Miricanvas นะคะสำหรับ Design Hub นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับจะส่งขายภาพกันแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มาดูที่เมนูซ้ายมือนะคะตรงนี้ก็จะมีตรง upload content นะคะ แล้วก็เครื่องมือต่างๆนะคะ ให้เรามาที่ upload content นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการส่งรูปขายนะคะ แล้วก็ select file นะคะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ไฟล์นะคะ เราก็เลือกตรงไฟล์นะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือตรงที่มันเป็นเป็นชื่อนะคะสังเกตดูนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่เมนูไฟล์นะคะ อันนี้คือใช้ใน iPad นะ ตรงนี้มันจะยังไม่มีชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราเลือกไปแล้วนะคะ ชื่อมันยาวเกินไป อันนี้คือส่งรูปภาพมาจากอัลบั้มนะคะ หรือว่าเราบันทึกมาจากแอปต่างๆนะคะ เมื่อกี้ใช้เป็น ibis Paint นะคะ ซึ่งไม่มีชื่อ เราสามารถเปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ ถึงจะนำส่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเปลี่ยนชื่อซะก่อนนะคะวิธีการเปลี่ยนชื่อนะคะก็คือเข้ามาที่เมนูไฟล์ของเรานะคะรูปภาพที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นงานที่ส่งไปแล้วนะคะตรงนี้นะคะเราก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อเข้าไปเราจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะให้มันสั้น เพราะว่าเคยส่งไปแล้วแล้วชื่อมันยาวมันก็เลยเฟลไปนะคะ โอเค ของเราจะเป็น หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า นะคะ ก็เข้าไปที่เมื่อกี้นะคะ ก็คือจะส่งงานแล้วนะคะ ก็เป็น select file แบบนี้นะคะ เลือกไฟล์นะคะ หรือว่าถ้าใครบันทึกมาจาก Canva แบบนี้นะคะ Canva เราบันทึกแล้วก็ลงไปในอัลบั้ม มันก็จะมีชื่อของ layer ต่างๆ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนั้นก็ได้นะคะ ไม่ต้องส่งเข้ามาที่อัลบั้มตรงไฟล์ตัวนี้นะคะ อันนี้กรณีที่มาจาก ibis Paint นะคะ อ่ะเมื่อกี้เราเลือกนะคะเป็น หกสาม หกสี่ หกห้า อันนี้คือทดลองส่ง สาม รูปให้ดูนะคะ ก็กดเปิดเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็อัปโหลดเข้ามาแล้ว สาม ไฟล์นะคะ เป็น พี เอ็น จี นะคะ ให้เรากดที่ next นะคะ อ่าพอกด next เข้ามาแล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ใน pending นะคะ ก็คือสังเกตเมนูเมนูซ้ายมือนะคะ มันจะขึ้น pending นะ ทีนี้เราจะเลือกส่งทั้ง สาม ไฟล์ เรากดคลิกที่ สาม element ตัวนี้นะคะ มันก็จะขึ้นแท็บเมนูด้านขวามือมานะคะ อ่าตัวนี้นะคะ อันแรกนะคะก็คือเช็คนะคะ ถ้าสมมุติว่ารูปภาพที่เราส่งมาเนี่ยทำจาก เอ ไอ นะคะ ให้ติ๊กช่องนี้นะคะ ซึ่งรูปที่นำมาเนี่ยก็คือ ใช้ เอ ไอ นะคะ ก็คลิกไปสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ นะคะ อาจจะวาดเองนะคะ ก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ ทีนี้รูปภาพของเรานะคะ ตัวนี้เป็น Element นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใสนะคะ แล้วก็กด Premium นะคะ อ่ะทีนี้ก็ตั้งชื่อนะคะ อาจจะ สามารถตั้งชื่อได้นะคะ อาจจะเป็น อันนี้มันจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับที่โรงเรียนนะคะ ก็ อาจจะเป็น school school supply แบบนี้นะคะ ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยนะคะว่าชื่อของเรา ชื่อชื่อของ ของเราเนี่ยนะคะ ชื่อรูปภาพของเราเนี่ย เป็นประมาณไหนแล้วก็ ส่งเข้าไป ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเค ทีนี้ตรง keyword นะคะ เราก็ สามารถ ค้นหาได้นะคะ พอเราพิมพ์เข้าไปแล้วให้เรากด enter เข้ามาให้มันลงเข้ามาอยู่ข้างล่างนะคะ บางคนพิมพ์ตรงช่อง keyword ไปแล้วก็ลืม enter ลงมาเนี่ย มันก็จะทำให้ มันมันมันไม่สามารถหา keyword ได้นะคะ เนี่ย back แบบนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็ อันนี้มันจะอยู่ในโหมดของ อ่ะสมมติว่า แก้วขวดนะคะ ก็สามารถพิมพ์อ่ะสมมตินะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใครอาจจะเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะคะ สมมตินะก็คือ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครอาจจะไปค้นหาได้ที่อื่นนะคะ ก็สามารถ ไปค้นได้นะคะ อาจจะใช้คำอื่นเป็นแบบคิ้วแบบอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ได้หมดเลยนะคะ สติกเกอร์ แบบนี้ แล้วแต่ว่าเราจะใช้คำค้นไหนที่คิดว่าถ้าพิมพ์คำนี้ไปแล้วก็มันจะขึ้นรูปของเราขึ้นมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราสมมตินะว่าเราได้ ห้า คำแบบนี้นะคะ เราก็กดที่ approve ตัวนี้ request นะคะนี่ แล้วก็กด save and continue เข้าไป ถ้าเรามีหลายๆรูปมันก็จะใช้เวลาโหลดนิดนึง แล้วก็กด อ่าโอเค เช็คแล้วนะคะ แล้วก็ submit เข้าไปเลยนะคะ อ่ะรูปที่เราได้ตรงนี้นะคะ มันก็จะเข้ามาอยู่ ตรงฝั่งซ้ายของเรานะคะ ก็คือ waiting ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือรอนะคะ รอให้เขาตรวจนะคะ ซึ่งที่เขาเคลมไว้นะคะ ก็คือ สามสิบถึงหกสิบ วันนะคะ อาจจะเร็วหรือช้ากว่านี้ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนส่งเยอะไหมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการอัปโหลดนะคะสำหรับการส่งขายงานที่ Miricanvas นะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ถ้าใครวาดไม่เป็นนะคะ ก็สามารถใช้ เอ ไอ ได้นะคะ เพราะว่า Miricanvas ก็ อนุญาตให้ ส่งภาพ เอ ไอ ขายได้นะคะ หรือว่าใครที่เป็นสายวาดนะคะ ก็สามารถวาดแล้วก็ส่งขายได้เลยนะคะ สามารถใช้แอปต่างๆได้ทั้ง Canva Procreate หรือว่า ibisPaint นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาแชร์ เพิ่มเติมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ